สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ต้อมพามาเดินดูแปลงนา JB ตองแปดนะครับก็อยู่ในเลทช่วงประมาณห้าสิบกว่าวันนะห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดวันประมาณนี้นะครับหลังจากที่เมื่อวานก็ อ่าได้ใส่ปุ๋ยในช่วงของข้าวตั้งท้องไปแล้วปกติอ่ะ ข้าวอายุประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบห้า เกี่ยวอ่ะอ่าอย่างรุ่นที่แล้วเนาะเขาไม่ได้โดนหนาวต้อมก็จะใส่อยู่ในช่วงเลทประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วันนะครับเพราะเขาอ่ะเป็นข้าวอายุน้อย นะครับไอ้ตรงที่เขาดีอยู่ก็ดีนะครับอ่าอย่างแปลงนี้กับแปลงเนี้ย ยังพอได้ขึ้นไปก็พอได้ทางฝั่งนี้นะ ยังไม่ค่อยโดนบัวหนัก แต่ก็โดนครับไม่ใช่ว่าไม่โดนนะครับโดนแต่น้อยน้อยกว่าอันใหญ่ นี่ครับพามาดูแปลงนา แล้วก็หญ้าหัวคะนาก็ยังไม่ได้ตัดนะเดี๋ยวจะต้องมาตัด นะครับก็เนี่ยครับอย่างที่เห็นก็คือเห็นว่าถ้าเขาโดนแมลงบั่วเนี่ยมันจะยุบไปเลย เนี่ยครับจะเป็นอย่างนี้ไปเลย ฤดูกาลนี้ก็ยังมีอ่าบางทุ่งก็ยังโดนอยู่ นะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าตราบใดนะครับยังไม่เห็นรวงข้าวเนี่ยยังไม่อุ่นใจนะครับพ้นจากช่วงของแมลงบั่วแล้วนะครับเดี๋ยวมันเดี๋ยวจะมาเจอกับอ่าเขาเรียกว่าเกี่ยวกับเรื่องของเพี้ย นะครับเดี๋ยวจะเจอเกี่ยวกับเรื่องของเพี้ยกระโดด นะครับก็มันจะเป็นเส้นๆข้างหลังเป็นตามตามส่วนใหญ่จะโดนตามขอบ เนี่ยครับตามขอบขอบเนี่ยจะโดนนะครับก็ วันนี้พามาดูแปลงนานะครับก็แถวเนี้ยของข้างๆเคียงต้อมเขาเกี่ยวกันหมดแล้ว นะครับก็เหลือของต้อมแล้วก็มีอ่าน้าเขาที่ว่าดำใหม่ แล้วก็ตองหนึ่งนะครับตองหนึ่งจะอยู่ตรงนั้นแปลงนี้แปลงใหญ่ไม่ทำครับกลัวแมลงบั่ว เขาก็รอให้ฝนลงแล้วครับแล้วเขาก็จะทำทีเดียว นะครับนี่ก็อ่ายังเอาน้ำใส่อยู่นะครับก็เดี๋ยววันนี้สายๆก็เดี๋ยวจะเอาโซลาร์เซลล์ลงนะครับเพราะว่า อ่าช่วงกลางคืนก็ถ้าน้ำไล่ไม่ทันต้อมจะเปิดไฟฟ้า อ่าแต่ถ้ากลางวันมาแล้วสามโมงเช้านะครับก็เดี๋ยวจะสับเป็นโซลาร์เซลล์เอานะครับจะได้ประหยัดด้วยเนาะเห็นไหมครับนี่ ตรงเนี้ยหายไปเลย ที่เป็นตอขึ้นมาอันนี้ยังได้อยู่แต่ที่ยุบยุบก็คือยุบไปเลย นะครับอันนี้คืออันล่างอันล่างนี่ดีอยู่ ก็เดี๋ยวต้องคอยดูอีกทีเพราะว่าต้อมใส่ปุ๋ยไปเมื่อวาน นะครับตอนนี้ก็เติมน้ำไว้ วันนี้อากาศน่าจะดีนะครับดูจากพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็เมฆไม่ค่อยมีด้วย เปิดโซลาร์เซลล์น่าจะดีอยู่ เนี่ยครับถ้าต้นใหญ่ๆยังโอเคอยู่ครับอย่างนี้ไหมอย่างเงี้ยยุบไปแล้ว นี่เห็นไหมเขายุบหายไปเลย เป็นร่องไปเลยนะครับก็อย่างที่บอกนะว่าในฤดูกาลนี้ค่อนข้างที่จะทำแถวบ้านต้อมนะมันมันชุมเป็นเร่งเป็นที่ที่แมงบั่ว ที่อื่นก็ไม่มีนะครับเออมีมีมีเป็นที่ที่ อ่าปุ๋ยสูตรที่ต้อมใส่นะครับเป็นช่วงของข้าวตั้งท้องแล้วนะครับข้าวตั้งท้องเนี่ยต้อมจะใส่เป็นสูตรปุ๋ยอ่า สิบห้า ห้า ยี่สิบห้ากับศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์บวกกันนะครับผสมกันนะครับ อ่ายี่สิบกิโลต่อหนึ่งไร่อันนี้เป็นสูตรที่ต้อมลองทดลองดูก่อนเนาะว่าจะดีไม่ดีคราวนี้ที่จริงถ้าข้าวไม่โดนแมลงบั่วนะ เราจะได้พิสูจน์กันเลยว่าดีหรือไม่ดีแต่ต้อมก็มั่นใจนะว่าปุ๋ยมันดีทุกตัว อยู่ที่ว่าเราจะเอาตัวไหนก็คืออย่างเช่นเราจะเร่งต้นเร่งใบ อ่าเร่งรากกระตุ้นแตกกออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีเยอะเห็นไหมนี่มันกินหมดเลย ไม่เหลือเลยเหลือน้อยๆเอง เนี่ยครับ หนักจริงครับแมงบั่วรอบนี้ หนักกว่ารอบที่แล้วต้อมว่ารอบที่แล้วอ่ะ จะหนักใช่ไหมต้อมว่ารอบนี้ไม่ค่อยมีไม่ใช่ละครับรอบนี้เยอะกว่ารอบที่แล้วอีก นี่ครับก็แต่มันก็ยังดูดูดีอยู่นะครับแต่ก็ยังไม่รู้ว่าตอนออกรวงมาจะเป็นแบบไหน รวงเล็กหน่อยแน่นอนอยู่แล้วเพราะต้นเขาเล็ก ต้นเขาเรียวนะครับ นี่ก็ใส่ปุ๋ยไปแล้วเนาะอันอันใหญ่ที่ต้อมเติมน้ำเพราะว่าน้ำมันน้อย ก็เดี๋ยวจะหล่ออันใหญ่อันเดียวอันอื่นไม่ใส่แล้วครับอันอื่นน้ำมีเพราะว่าเราใส่ปุ๋ยไปแล้วที่จริงนะครับการใส่ปุ๋ยเนี่ยระดับน้ำก็คือต้องนิ่งแล้วเราค่อยหว่านแต่ของต้อมหว่านมาหว่านคือน้ำมันก็นิ่งแล้วล่ะครับแต่มันก็ยังน้อยอยู่หน่อยๆต้อมก็จะเติมวันนี้ก็น่าจะพอละ อ่าเนี่ยครับ ลองใส่ดูสูตรปุ๋ยดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะลองมาดูที่ว่ารอดจากแมลงบั่วจะเหลือมากน้อยขนาดไหน นะครับโดนเยอะพอสมควรเลย นี่ครับไอ้ตรงที่งามก็งามเห็นไหมตรงนี้ก็ยังงามอยู่ เป็นที่ที่นะของต้อมอ่ะ แต่รวมๆแล้วก็คือว่าฤดูกาลนี้ไม่น่าโดนอ่าไม่เนี่ยรุ่นเนี้ยไม่น่าโดนแต่เมื่อวานก็เห็นนะเขามาถามเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องของตัวยาเนาะ อ่าโดนเหมือนกันนะครับยี่สิบห้าถึงสามสิบวันเป็นแล้วเหมือนกันนะ คือตอนเนี้ย ใบชะล่าใจไม่ได้เลยคิดว่ามันไม่มีมันน่าถ้าจะให้หายจริงๆต้อมว่าน่าจะนู่นอ่ะฝนตกทุกวันอ่ะ ถ้าฝนตกทุกวันหายแน่ หายแน่นอนนะครับก็ คอยให้กำลังใจกันนะครับส่วนตัวยาที่ต้อมเคยบอกไปนั่นแหละครับเอาตัวนั้นแหละฉีดนะอยู่นะครับแต่เราต้องฉีดบ่อย นะครับก็จะไม่ไหวถ้าฉีดบ่อยเกินไปนะครับมันก็ทุนที่เราลงไปอะ เวลาเก็บเกี่ยวมาแล้วมันจะคุ้มหรือเปล่าราคาข้าวก็ไม่ค่อยดีอะไรแบบเนี้ย ก็จะมีปัญหาตรงนั้นด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือฉีดเนี่ยทุกๆเจ็ดถึงสิบวันเนี่ยมันก็ไม่ค่อยไหว เจ็ดวันสิบวันนี่ยังพอได้อยู่ บางทีต้อมรุ่นที่ต้อมโดนเนี่ยรุ่นเนี้ย ต้อมไม่ได้ฉีดยายี่สิบวันอะคิดว่าไม่มีไงแล้วพอมาฉีดมันไม่ทันแล้ว นะครับดังนั้นก็ถ้าใครคิดอยากจะทำก็ ควรหมั่นเดินดูแปลงนาแล้วฉีดยาบ่อยๆแต่มันมันแรงอยู่เป็นที่ๆนะที่ต้อมดูนะครับเขาไม่ได้แรงเหมือนกันหมดทุกที่นะแมลงบั่ว เนี่ยครับ โดนหมดเลยขอบเนี้ย คือเมื่อวานหว่านปุ๋ยอ่ะ อ่า รู้เลยว่าบัวกินกินหมดอันใหญ่อ่ะ เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นที่ว่าเขาเหลือแล้วนะที่เห็นเห็นเนี่ย เพราะว่าลงหนักลงหนักมากลงหนักจริงๆนะครับ เพราะเต็มหลอดไฟเลย นะครับ นู่นเนี่ยถ้าจะให้มั่นใจว่าหมดชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ฝนตกนะครับ ฝนตกแบบทุกวันอ่ะ อันนั้นหมดแน่ ไม่มีแน่ครับ ถ้าฝนลงนะ แต่อากาศตอนนี้ก็คือเหมือนว่าร้อนแล้วนะ ต้อมก็ว่าก็น่าจะไม่ค่อย อ่าเขาเรียกว่าไม่ค่อยมีแล้วนะ ที่ไหนได้ก็ยังมีอยู่ เพราะว่าข้าว ยี่สิบห้า วันของน้าเมื่อวานที่เขามาหาเนี่ย ยังโดนแสดงว่าก็ยังมีอยู่ นะครับ ในช่วงเพาะปลูกช่วงนี้ เนี่ยอ่านาดำเนี่ยครับ นาดำนี่ก็ต้องฉีดเอาเอาไว้นะ เพราะว่าเดี๋ยวบางทีเนี่ยอาจจะ มีนะครับ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันจะมีมากมีน้อยมีขนาดไหนนะครับ ก็เดี๋ยวต้อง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 คอยดูอีกทีนึง เพราะว่า ยาตอนเนี้ยมันถ้ามันฉีดบ่อย มันก็ดีนะ แต่ว่า ค่าใช้จ่ายมันสูง นี่ครับ อันนี้นาดำเขาเอาน้ำใส่แล้วก็เขาฉีดคุมเลน นะครับ ฉีดคุมเลนไปแล้ว แล้วก็ค่าเกี่ยวกับเรื่องของเพี้ยไฟ พร้อมไปเลยครับ พร้อมยาคุมไปเลย แล้วก็อัดน้ำ เดี๋ยวอีกประมาณสักกี่วันไม่ถึงอาทิตย์หรอกเนี่ยครับเนี่ย เขาอาจจะได้ใส่ปุ๋ยในในรอบแรก เพราะว่ากระตุ้นรากนะครับ ให้เขาแตกกอดีๆ แต่ตอนนี้ก็ อ่าให้เขาใส่น้ำให้เขาติดดีๆก่อน นะครับ นาดำน่าสนใจนะ ต้อมก็ยังคิดอยู่เลยนะว่านาดำเนี่ยอาจจะอยากจะทำอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวต้องรอดูก่อน เพราะที่ต้อมเห็นอย่างเงี้ยมันเหมือนเสมอไม่เสมอเลยนะ ไม่เสมอเลย ต้องเอารถมาดันใหม่หมดเลย มันถึงจะเสมอเวลาทำนานะ เวลาเราทำข้าวทำนาเนี่ย อ่า ที่ได้ไม่ค่อยดีอ่ะ ก็คือหนึ่งที่เราไม่เสมอ เวลาเราอัดน้ำมันอัดไม่เท่ากัน ใส่ปุ๋ยฉีดยามันก็จะไปอยู่ข้างล่างใช่ไหมเออ เวลาเราหว่านปุ๋ยเงี้ยมันก็น้ำมันยังไม่ถึงข้างบนอ่ะ มันก็จะมีปัญหาตรงนั้นด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวต้องคอยติดตามอีกทีนึงนะครับสำหรับอ่า เจ บี ตองแปดนะครับ จะหกสิบวันแล้ว ปกติหกสิบวันเนี่ย ท้องแล้ว ท้องเป่งแล้ว ออกแล้ว อันนี้ยังเลยนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูอาจจะได้เก็บเกี่ยวเป็นร้อยวันอยู่แล้วล่ะ ฤดูกาลนี้เพราะว่า ห้าสี่ห้าหนึ่งที่ต้อมไปดูมานะครับ เขาเกี่ยว ร้อยกว่าวันเลยอ่ะ จากเก้าสิบห้าวันอ่ะ เป็นร้อยสิบวันร้อยอะไรนู่นแล้วอ่ะ ข้าวยืดหมดครับ เจออากาศหนาว อันนี้ก็พามาเดินรอบๆนะครับ เดินดูว่าเป็นแบบไหนบ้างนะครับ ใส่ปุ๋ยไปแล้ว เดี๋ยวรออีก ประมาณ สามถึงห้า วันหรืออาทิตย์หนึ่งนะ แล้วมีการเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับ เดี๋ยวต้อมจะต้องมาฉีดยาช่วงเข้าท้องอีกทีหนึ่ง นะครับ นี่ก็ พามาดูแปลงนา JB ตองแปด ข้าวอายุน้อยนะครับ ถ้าไม่เป็นแมลงบั่วต้องว่าดีนะ ข้าวอายุที่ว่าเราเราทำอะไรแล้วมันให้ให้มันไวๆอ่ะ เออไวแล้วมันก็จะได้แบบ อ่าเรื่องของทุนด้วยนะครับ ถ้าไม่เป็นโรคนี่ดีจัดเลย ได้เก็บเกี่ยวไวนะครับ แต่เรื่องของน้ำหนักก็อาจจะสู้ข้าวหนักๆไม่ค่อยได้นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่การเก็บเกี่ยวแล้วเนาะ อันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ทางช่องต้อมดื้อ Channel ด้วยนะครับ ส่วนพี่น้องๆท่านไหนนะครับ สนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเลขล่างแตกกอนะครับ ติดต่อสอบถามช่องต้อมดื้อ Channel หรือไปเป็นกำลังใจให้ลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรนะครับ ในช่องทางของ YouTube นะครับ เข้าไปถามลุงเขาได้นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก